นะอย่างหนุ่มแน็กชาลีนะ เมื่อวานนี้นะทำเอาชาวโซเชียลของเรานะ แตกนะเพราะว่าไปเห็นความหล่อของหนุ่มแน็กชาลี ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราจำได้หนุ่มแน็กของเราจะมาเป็นแนวแบบว่าเซอร์เซอร์ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวานนี้นะ
เออ
แปลงร่างเป็นหนุ่มเกาหลีสไตล์โอปป้าคุณผู้ชม และที่สำคัญนะยังหั่นผมสั้นนะครับ
เออ
เพื่อเป็นพรีเซนเตอร์กาแฟยี่ห้อหนึ่งนะครับ จนชาวเน็ตนะครับ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาใช้ความหล่อเป็นแล้ว งานนี้นะครับเหมือนหนุ่มแน็กของเราจะรู้ว่ากระแสโซเชียลแรงมากนะ
อืม
จนต้องออกมาพูดนะครับ ถึงการใจอ่อนในครั้งนี้นะ โดยเขานะครับได้โพสต์คลิปนะครับ ตัวเองที่ให้อาหารกระรอกนะ
จ้ะ
และพร้อมพูดประมาณว่าเปิดใจนะ
อืมอืมอืม
ก็มีอะไรมากครับ ก็แค่เมื่อวานทรายแมวหมด ก็เลยยอมตัดผม อาหารนกอาหารหมาอาหารแมวหมด ก็เลยยอมตัดผม แถมยังต้องหาตังค์ซื้อข้าว และที่สำคัญลงรูปอะไรไม่ทันเขาเลย คนอื่นแย่งลงหมดแล้ว อยากลงรูปหล่อๆกับเขาบ้าง ไม่ทันคนอื่นลงหมดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราได้เจอกันวันที่อาหารปลาหมด ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ
อืม
หนุ่มแน็กของเรานะก็มาบอกว่ามีข้อความอีกนะ พร้อมกับแคปชั่นว่า ขอโทษลูกค้ากาแฟด้วยนะครับ ผมลงรูปอะไรไม่ทันแล้ว คนลงให้หมดแล้ว ฮ่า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 
เออ
ไว้อาหารปลาหมด พาผมไปถ่ายรูปดีๆอีกนะครับ รักลูกค้าดีน่า รักลูกค้าใจดีน่ารักมากๆ
<laughs>
และรักทุกคนนะครับ
เออ ครับ
ผมพยายามพูดและขยับตัวน้อยๆ ตามที่ทุกคนแนะนำนะครับ แล้วก็มีการฝากบอกว่าน่ารักน่ารักด้วยว่า
อืม
ฝากเพลงผมด้วยนะ เพลงส้มตำใน YouTube นี่เป็นภาพที่หนุ่มแน็กคุยกับกระรอกคุณผู้ชม ให้อาหารกับกระรอกนะ
กระรอกชื่ออะไร
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ชื่ออะไร
ไม่ขำคือบางทีทุกคนอาจจะมีการแบบไปฟังย้ำๆซ้ำๆเขาชื่อว่าสเวตลิวสัน <laughs> ไปฟังให้
ก็แค่ เมื่อวาน ทรายแมวหมด
นะ
ก็เลย
ดีก็คือสเวตลิวสัน
ยอมตัดผม
อ๋อ
นี่ว้
นะ
อาหารนก
าไหนชื่ออะไรเร็วอีกทีนึง
อาหาร
โซเวตเนลสัน
หมา อาหารแมวหมด
เดี๋ยวต้องไปฟังสำเนียงเขา
เดี๋ยว
ก็เลยยอมตัด
ไปฟังอีกรอบนะ
เองเออ
แน่นอนว่าหลังจากนั้นนะครับชาวเน็ตของเรานะก็ได้มาแซวนะครับ
แถมยังต้องหาตังค์
หนุ่มแน็กนะ ประมาณว่าเดี๋ยวไปขโมยอาหารปลาดีกว่า
ซื้อข้าว ให้
จะได้ออก
อืม
คุณ
มาถ่ายหล่ออีกนะ
สวัสดิ์แสงเขาอีก
เออ
อยากแอบไปเทอาหารปลาทิ้ง จะได้ออกมาหล่อบ่อยๆ อย่างหล่อนี่มีหลายคอมเมนต์มากนะ เป็นแฟนคลับแน็กมา 20 ปี ไม่เห็นลุคนี้มา 19 ปีแล้ว
เอ็นดูนะโอ้ย
เอ็นดูมาก
อันนี้เอ็นดูอันนี้เอ็นดู
แล้วก็มีด้วยว่าเบ้าหน้าฟ้าประทาน แต่เหมือนเพิ่งหาคู่มือใช้เจอ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราได้เห็นลุคนี้นะ อย่างที่บอกว่าลุคเขาดีมากเลยนะ ดีต่อใจมากคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่าใครๆก็อยากไปแอบเทอาหารปลาทิ้ง เพราะว่าอยากดูบอกว่าหนุ่มแน็กของเรามารับงานแบบว่าเขาเรียกอะไรเปลี่ยนลุคใหม่อีกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะยังไงก็สามารถติดตามความน่ารักของเขาได้และที่สำคัญอย่าลืมไปดูเพลงส้มตำด้วยนะที่เขาฝากไว้ใน YouTube นะ
อืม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  อ๋อ <laughs> แต่ละรักส้มตำ
นะน่ารักนะ
ชอบมาก หล่อมากเอาจริงๆฉันดูอ่ะ เห็นแล้วแบบ เฮ้ย เฮ้ยจริงๆ
อ่า
คือแบบหล่อเหลาเอาการมากค่ะคุณขาดีงามมาก หลายๆคนคงตกใจที่ได้เห็นความหล่อ
อืม
รวมไปถึงถ้าใครได้ไปดูในคลิป น้องเองก็หล่อเช่นเดียวกัน